ใน 1 วัน เราควรได้รับโปรตีนในปริมาณเท่าไหร่ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับ ปกติเราจะแบ่งคนออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะครับ มีกลุ่มอะไรบ้างมาดูกลุ่มแรกนะครับ นี่คือกลุ่มแรก ก็คือบุคคลทั่วไป กลุ่มที่ 2 ก็คือผู้ที่ควรได้รับปริมาณโปรตีนน้อยกว่าปกติ และกลุ่มที่ 3 นะครับ สุดท้าย ก็คือผู้ที่ควรได้รับปริมาณโปรตีนมากกว่าปกตินะครับ โอเค เรามาดูกลุ่มแรกกันนะครับ บุคคลทั่วไปก็คือบุคคลที่มีสภาพร่างกายปกติ เราควรได้รับโปรตีนในปริมาณ สมมติผมมีน้ำหนักตัว 50 กิโล นั่นก็จะเท่ากับว่าผมจะต้องได้รับปริมาณโปรตีน 50 กรัมต่อวันนะครับ ต่อไปเรามาดูกลุ่มที่ 2 นะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือผู้ที่ควรได้รับปริมาณโปรตีนต่ำกว่าปกติ กลุ่มนี้ก็ควรจะได้รับปริมาณโปรตีนอยู่ที่ ก็ได้แก่ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังก่อนที่จะมีการฟอกไตนะครับ ส่วนกลุ่มที่ 3 นะครับ ผู้ที่ควรได้รับปริมาณโปรตีนมากกว่าปกติ คนกลุ่มนี้ควรได้รับปริมาณโปรตีนอยู่ที่มีใครบ้างมาดูกันครับ นั่นก็คือผู้ป่วยที่มีถูกไฟไหม้รุนแรง ผู้ป่วยที่มีลักษณะของแผลกดทับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง ผู้ที่ออกกำลังกายหนักหรือกลุ่มที่เราเรียกว่าฟิตเนสนะครับ ผู้ป่วยโรคตับ ท่านล่ะใน 3 กลุ่มนี้ ท่านอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ อยู่กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 คอมเมนต์กันเข้ามาได้ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ